ถ้าต้องยกระดับตัวเองเพื่อให้มีตัวตนในสายตาคนอื่น คงต้องพยายามทั้งชีวิต แต่ถ้ากำหนดวิธีคิดได้ มันคงจะง่ายกว่า บางคนพยายามหนักมากเพื่อสร้างภาพให้ดูหรูหราน่าสนใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบอกโลกว่าเก่งทุกอย่าง เพอร์เฟกต์ทุกด้าน ถามว่าเหนื่อยไหม แล้วมันใช่ความสุขแท้จริงหรือเปล่า คนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าพอ เขาจะไม่ยอมเหนื่อย เพื่อแลกกับชีวิตปลอมๆ ที่มีไว้โกหกคนอื่น แล้วเพื่อหลอกตัวเอง ดีที่สุดคือนับถือตัวเองให้เป็น มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี รับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง แบบไม่มีข้อแม้ เลิกสนใจสายตาชาวบ้าน ใครจะมองอย่างไร จะคิดอะไร ปล่อยไป ช่างมัน จะดีจะร้าย ทุกข์บ้าง สุขบ้าง มันก็คือชีวิตเรา ไม่ได้มีไว้โอ้อวดใคร แล้วทำไม เราต้องแคร์ ฝากไว้ให้คิด